ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะสอนเพื่อนนะครับ เล่นเกมนะครับ ก็สามารถได้รับทองไปเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อั่งเปาไว้นะครับ ตอนเวลาครับสองทุ่มตรงนะครับ สามารถรับได้ทุกคนนะครับจำนวน แปดสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมรับ ทองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องเล่นให้ชนะนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถได้รับทองเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะครับ เป็นเกมของ truemoney Wallet นะครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกม กระโดดชิงโชคนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกคะแนนนะครับของผู้เล่นต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอันดับหนึ่งนะครับ ก็จะได้รับทองหนึ่งสลึงนะครับ แล้วก็อันดับสองถึงอันดับสิบนะครับ ก็จะได้เงิน truemoney wallet นะครับจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นแล้วก็เข้ามารับได้นะครับสำหรับตัวกิจกรรม truemoney wallet ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นได้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเงิน truemoney wallet นะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็จะได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ ก็จะเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เงิน True Money นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับก็จะเป็นอันดับนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ถึง ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็จะได้คูปองนะครับ ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อันดับที่หกนะครับ ก็จะเป็นอันดับ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เงิน truemoney wallet นะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ อันดับที่ ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เป็นคูปองนะครับ Google นะครับ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ เจ็ดที่แปด ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รับ เจ็ดสิบห้า บาทของ truemoney wallet ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆตอนนี้เลยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ตอนเวลา สองทุ่มตรงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามารับได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครได้นะครับ ก็อย่าลืมบอกไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับ ว่าใครได้กี่บาทนะครับ เท่าไหร่นะครับจำนวน แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็จำนวนคนที่จะได้รับซองนะครับ ผมจะเอาเป็นจำนวน เจ็ดสิบ คนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครได้นะครับ ก็อย่าลืมบอกไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ